วิน ชายหนุ่มผู้เพิ่งได้รับมรดกเป็นบ้านเก่าแก่หลังหนึ่งจากคุณปู่ เขาตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่เพื่อปรับปรุงบ้าน และในห้องนอนใหญ่ เขาก็พบกระจกเงาบานเก่าขนาดใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางห้อง กระจกนั้นดูเก่าแก่ และมีคราบสกปรกเกาะกรัง แต่ที่น่าแปลกคือวินมักจะเห็นเงาประหลาดๆในกระจกเงาบานนั้น เงาเหล่านั้นมักจะปรากฏขึ้นเพียงชั่วครู่แล้วก็หายไป วินคิดว่าตัวเองคงตาฝาด หรือไม่ก็กระจกเก่าจนเห็นภาพหลอน แต่แล้วเหตุการณ์ก็เริ่มรุนแรงขึ้นและน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ คืนหนึ่ง วินตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากห้องนั่งเล่น เสียงเหมือนมีคนกำลังทุบกระจก อย่างบ้าคลั่ง เมื่อเขาเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่น เขาก็ต้องตกใจจนแทบหยุดหายใจ กระจกเงาบานเก่าที่เคยตั้งอยู่หน้าห้องกำลังแตกเป็นเสี่ยงๆกระจายไปทั่วห้องพีน แสงจันทร์ที่ส่องเข้ามาทางหน้าต่างทำให้วินเห็นเศษกระจกที่แวววาวราวกับเพชร แต่ในห้องนั้นไม่มีใครอยู่เลย วินรู้สึกขนลุกซู่ไปทั่วทั้งร่าง เขาพยายามทำความสะอาดเศษกระจกอย่างระมัดระวัง แต่แล้วเขาก็สังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติบนพื้น บนพื้นกระจกที่แตกออก มีรอยเท้าเล็กๆ ปรากฏอยู่ รอยเท้านั้นดูคล้ายรอยเท้าเด็ก แต่กลับมีเลือดสีแดงฉานเปื้อนอยู่บนรอยเท้าเหล่านั้น เลือดนั้นยังคงสดใหม่ กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่วห้อง วินรู้สึกใจหายวาบ เขาพยายามมองหารอยเลือดบนพื้น แต่ก็ไม่พบอะไรเลย ราวกับว่ารอยเท้านั้น เพิ่งจะหายไปเมื่อครู่ ทันใดนั้นเอง วินก็รู้สึกถึงมือเย็นเฉียบมาจับที่ข้อเท้าของเขา เขาหันไปมอง และสิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาต้องกรีดร้องสุดเสียง จากใต้โซฟาเก่าๆที่ดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่ มีเด็กหญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่งกำลังยื่นมือที่ซีดเซียวและเต็มไปด้วยรอยเลือดออกมา ใบหน้าของเธอซีดเผือด ดวงตาโบกลวง และมีรอยยิ้มที่น่าขนลุกปรากฏอยู่บนใบหน้าของเธอ เด็กหญิงคนนั้นค่อยๆ คลานออกมาจากใต้โซฟาอย่างช้าๆ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความอาฆาต และพุ่งเข้าใส่เขาอย่างรวดเร็ว